สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ FPGamer อีกครั้งครับผมกับเกม Summoners War Lost Centuria นะผมวันนี้เราจะมารีวิวฮีโร่อีกตัวนึงนะผมที่บอกว่ามันเก่งมากนะครับผมโดยเฉพาะช่วงต้นเกมเนี่ยผมใช้เป็นประจำแล้วก็ มันเป็นฮีโร่ที่ มี damage ค่อนข้างสูงนะผมโอเคก็คือช่วงต้นเกมเนี่ยใครที่มีฮีโร่ตัวนี้ไว้นะฮะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนฮะฮีโร่ตัวนั้นก็คือโซเฟียนั่นเองครับผมโซเฟียหรือว่าที่เราเรียกติดปากกันว่าตัวตลกหรือโจ๊กเกอร์หรืออะไรก็ตามนะผมที่แล้วแต่คนจะเรียกนะครับซึ่งฮีโร่ตัวเนี้ยเป็นฮีโร่ที่ ถ้าผมถามผมว่าเอาไว้ใช้ยืนตรงไหนดีสำหรับผมนะผมใช้ยืนเป็นแนวหลังนะครับผมซึ่ง มันเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงนะครับ แถมยังใช้พลังงานไม่มากเท่าไหร่อยู่ที่แค่4หน่วยเองนะครับ เราไปดูโมเดลของตัวละครกันก่อนครับ ซึ่ง skill ของฮีโร่ตัวนี้ก็คือการที่มันเนี่ยจะทำการเตะศัตรูจำนวน 5 ครั้งของศัตรูตัวที่อยู่หน้าสุด 5 ครั้งนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะลดพลังป้องกันของมันลงเนี่ยถึง 1 นะครับผม โดยฮีโร่โจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นฮีโร่ประเภทธาตุลมนะผมซึ่งก็สามารถทำ damage กับพวกธาตุน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับผมหรือแม้แต่เตะธาตุลมด้วยกันเองก็ยังแรงนะครับบางทีเนี่ยบางโอกาสผมยังใช้ฮีโร่ตัวนี้ในการเตะฮีโร่อย่าง ไฟที่เป็นแท้งก็ยังได้นะครับหรือแม้แต่ตัว support ต่างๆนะครับผมมันก็สามารถทำ damage ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งในช่วงของการต้นเกมเนี่ยใครที่สามารถสุ่มได้โซเฟียไปใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ดวงดีคนหนึ่งเลยแหละเพราะโซเฟียเนี่ยสามารถทำ damage ให้คุณได้อย่างมหาศาลแน่นอนครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู line up ที่ผมจัดให้โซเฟียอยู่เลยกันครับผมก็ line up ของโซเฟียก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะผมอยู่ที่แนวหลังสุดก็ได้หรือจะเอาไว้ที่หมายเลข7ก็ได้นะผมแล้วแต่คนนะผมว่าอยู่แถวๆเนี้ยโอเค เนี่ย สามอันเนี่ย6 7 8นะผมประมาณนี้กำลังดีผมว่าเพราะมันเป็นตัว damage ถ้ามันตายก่อนนะไม่ค่อยคุ้มนะเพราะมันยืนก็ไม่ได้นานหรอกเลือดมันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ damage เนี่ยจัดจ้านแน่นอนเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดู โอเคมาครับ เริ่มต้นมาเราเจอตัวแทงนี่นะผมแต่ ตัวโจ๊กเกอร์เรายังไม่ได้เข้าเผามันก่อน ผมจะพยายามแนะนำการเล่นไปด้วยนะครับตัวนี้มันล้างเราซึ่งเราเสียเปรียบนะครับตัวนี้มันแก้เอาไว้แก้ตัวเผานะครับ ต่อไปนี่ลูกเตะดัดสันดาน อ่ะเฮ้ยดูดิทีนึงเกือบตาย ลูกเตะดัดสันดานครับแรงมากอันนี้คือแทงนะ เอาไว้ยื้อได้ดีมากครับผม มาหลอดมาว่ะ เอาแล้ว แนวหน้าเป็นธาตุลมนะครับ ธาตุน้ำน่าจะเล่นยากหน่อย ต้องใช้ไฟจัดการมันครับไอ้พวกนี้ แต่พอมาถึงตรงเนี้ยไอ้ตัวลูกเตะดัดสันดานใช้ได้ดีแน่นอน ไฟ มาหลอดช็อกหนึ่งที เอาต่อเอาต่อ ฟึบฟินิกซ์ตายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคืนชีพอันนี้ผมเผาต่ออันนี้ผมเก็บไว้ มาครับเผา เฮ้ยมันกันอันนี้มันกันละมันล้างด้วยนะฮะสถานะ ป้องกันสถานะด้วยล้างสถานะด้วย โจมตีแนวหน้าเรารุนแรงมาก อันนี้เราลดการฟื้นฟูมาแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเรานะครับ แนวหน้าโดนลื้อว่ะ ปัญหาผมคือผมใช้ตัวเผาแล้วดันมาเจอตัวล้างนะครับตอนนี้ มันสลับตำแหน่งนี่แหละครับเข้าทางเราแล้วก็ตุ๊กเตะดัดสันดานจัดการครับ ตายแน่นอนเพราะ damage ของโจ๊กเกอร์ค่อนข้างแรงนะครับ นี่ damage ตัวตลกค่อนข้างแรงแต่เดียวหาย ทีนี้มันก็ไม่มีตัวล้างละ แล้วก็เชิญเผาได้ครับ อัญเชิญท่านเผาเลย อุ้ยแรงแต่มันแรงอยู่นะครับ แนวหลังเราต้องใช้ลาพิสสู้แล้วครับลาพิสเป็นตัว late game ที่ค่อนข้างแรงดูปุ๊บดูดเกาะคืนนะครับ ผมบอกเลยว่าลาพิสนี่ คุณต้องใช้ครับ มันตัวพลิกเกมโจนี้โจ๊กเกอร์โดนล้วงหลังตายไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเกาะให้ลาพิส โอ้โหเกือบตายนี่แต่เพิ่มเกาะแล้วครับ ดูดเกาะหน่อย ขออนุญาตดูดนะครับเฮ้ยมันใช้เอ้ยมัน stun เรา ดูดเกาะเลยอย่าไปช้าเดี๋ยวเกาะเราจะหมดก่อนครับรีบดูด อันนี้มันแค่จั่วไพ่มันไม่มีประโยชน์แล้วครับสองตัวเนี้ย นี่ผมก็ดูดเกาะคืน เรียบร้อยไปหนึ่งเหลือตัวเดียว เรียบร้อยครับประมาณนี้นะฮะเสียดายไม่ได้3ดาวแต่ หลักๆผมไม่ได้ดูว่าชนะหรือเปล่าผมอยากให้ดู skill ของโจ๊กเกอร์นะฮะ ก็ถือว่าหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างไม่มากก็น้อยนะผมโอเคสุดท้ายนี้ผมใครที่ใช้โจ๊กเกอร์อยู่เนี่ยก็อย่าลืมมาแบบแบ่งปันกันบ้างนะผมว่าเฮ้ย rune มันเป็นยังไงซึ่งผมเองก็ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้เก่งนะฮะ แต่ว่า อยากเอามาแชร์เฉยนะผมว่าช่วงเล่นใหม่ๆคะแนนไม่เกินสัก 1,000 เนี่ยผมว่าโซเฟียเนี่ยน่าจะเล่นได้อีกยาวๆเลยนะครับหรือดาวสูงๆก็ยังเล่นได้นะ คะแนนสูงๆผมว่ายังเล่นได้อยู่ นะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ สร้าง damage เดี่ยวแล้วก็สร้าง damage ได้ค่อนข้างดีนะฮะเจาะเกาะ ระดับหนึ่งไอ้พวกธาตุน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเจอโซเฟียเนี่ยมีร้องแน่นอนครับผมโอเคก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวโซเฟียนะผมก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะผมว่าเฮ้ยทีมผม line up ผมก็มีนะผมโซเฟียอะไรเงี้ย เก่งอย่างนั้นอย่างนี้หรือแบบเฮ้ยผมว่าโซเฟียมันไม่ได้นะครับมันเล่นได้แค่แป๊บเดียวหรือ อะไรเงี้ยใครก็มีประสบการณ์อะไรก็มาแชร์ได้นะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นฮีโร่ตัวไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
Soundstripe. Soundstripe.